หลับฝันดีนะคะ
ราตรีสวัสดิ์ครับ
หนึ่ง
คุณแม่
เข้ามา
คุณปานคะคุณผู้ชายล่ะคะ
อยู่ในห้องน้ำจ้ะ มีอะไรเหรอจ๊ะป้าเนื่อง
คุณหนึ่งกับแม่คนนั้นกลับมาแล้วค่ะ
อย่าลืมที่สัญญากันไว้นะครับ ขอบคุณนะครับ ที่วันนี้คุณชวนผมไปเที่ยวอะ
ฉันต่างหากที่ต้องขอบคุณคุณค่ะ วันนี้เป็นการทำงานวันแรกที่ฉันประทับใจมากเลยนะ ฉันมีความสุขมากค่ะ
<laughs> ผมเห็นคุณมีความสุขเนี่ย ผมก็ดีใจครับ
หลับฝันดีนะคะ
ราตรีสวัสดิ์ครับ
หนึ่ง
คุณแม่ ทำไมคุณแม่ไม่นอนอีกครับ นี่ก็ดึกมากแล้วนะครับ
คืนนี้แม่คงนอนไม่หลับหรอกนะ ถ้าไม่รู้ว่าลูกไปไหนมาถึงได้กลับมาค่ำมืดขนาดเนี้ย
คือผมกับรังดองไปตรวจงานที่สาขามานะครับ
ตรวจงานสาขาทำไมต้องกลับดึกขนาดนี้ บอกแม่มานะ ลูกไปกินข้าวที่พัทยากันดังนั่นมาใช่ไหม
นี่ คุณแม่ทราบได้ยังไงครับ
นอกจากไปกินข้าวแล้วเนี่ยยังไปไหนกันต่ออีกฮะถึงได้กลับมาในสภาพอย่างเงี้ยเมื่อเช้าลูกไม่ได้แต่งตัวแบบนี้นี่นา
คุณแม่ครับ ผมกับรังดองแค่ไปทานข้าวกันนะครับ แล้วเผอิญว่าเสื้อผ้ามันเปียกเพราะว่าเล่นน้ำทะเลอ่ะ ผมก็เลยต้องซื้อเสื้อผ้าแบบนี้มาเปลี่ยนครับ
ไม่จริงหรอกแม่ไม่เชื่อ แกไปทำอะไรกับดังนี่มาใช่ไหมฮะ นี่มันหลอกลูกไปใช่ไหมฮะหนึ่งมันหลอกลูกไปใช่ไหมอ่ะ
คุณแม่ครับ ทำไมคุณแม่พูดจาน่าเกลียดแบบนี้นะครับ ผมกับรังดองแค่ไปทานข้าวกันจริงๆนะครับ แต่ที่ช้าเนี่ยเพราะต้องไปหาเสื้อผ้าแบบนี้มาเปลี่ยน ผมเหนื่อยแล้วครับ เราค่อยคุยกันแล้วกันครับ
เดี๋ยวหนึ่งนี่หนึ่งมาพูดกับแม่ให้รู้เรื่องก่อนนะหนึ่ง
แค่ยกแรกก็สนุกขนาดนี้แล้ว แต่มันยังไม่จบแค่นี้หรอกนะ นางปานระวี
เธอเพียงแค่รักกัน ให้ความรักฉันก็พอแล้วสิ่งเดียวที่ฉันแค่คือหัวใจ คือรักของเธอคงทนไม่ไหวหากขาดเธอไปกลัวใจของเธอห่างเหินไม่มีสิ่งใดต้องการไปกว่าเธอเพียงคนเดียว